ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับก็วันนี้เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับรอบเย็นนะพี่นะก็เดี๋ยวมาแบ่งปันพระเครื่องกันอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งเลย รายการแรกนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะครับองค์นี้หล่อโบราณเก่าๆนะครับเนื้อแบบว่าออกโซนดำๆนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับด้านใต้ฐานนะครับนี่เห็นไหมจะเป็นรอยการเทหยอดเบ้ากระดกนะครับ สวยงามนะครับนี่เห็นไหมมีคราบเบ้าดินไทยเดิมนะครับ อ่าดูกระแสโลหะนะครับ สวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับนี่เห็นไหม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ดูนะครับดูกระแสโลหะนะครับพี่เห็นไหมสวยมากเก่ามากนะตรงนี้คราบตะกันเนี่ยขึ้นเอ่อเกาะที่ เอ่อองค์พระเลยนะครับ เห็นไหมพี่สวยๆเดิมๆนะครับนี่นะครับได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะได้มาแบบนี้เลย พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับแบ่งปันให้ เอฟ ซี เอาไป สี่ร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ครับ สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับเก่าจริงนะพี่นะเก่าจริง ต่อมารายการที่สองนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับหล่อโบราณเก่าๆเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ดูนะครับกระแสโลหะนะครับเก่าๆแบบนี้เลยแล้วดูนะพี่นะเห็นไหมมีรอยช่อรอยเดือยแบบนี้นะครับ อ่าสวยๆแบบนี้นะพี่นะ เก่ามากนะครับ องค์นี้เก่ามากนะครับพิมพ์นิยมนะพี่นะได้มาสององค์นะครับแบ่งปันเลยพี่แล้วดูคราบอ่าขี้เบ้านะครับเห็นไหม เป็นคราบตะกันนะพี่นะเก่าๆเกาะติดตามซอกขององค์พระนะครับใบหน้าใบตาเนี่ยเห็นไหมหล่อโบราณเก่าๆเลยพี่ เก่าๆเลยนะครับแบบนี้นะครับ สวยงามชัดเจนดีนะพี่นะ แบ่งปันนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ครับสี่ร้อยบาทรายการที่สองนะครับ เก่าเก็บเดิมๆนะครับพี่ครับเก่าเก็บเดิมๆ ต่อมา <coughs> รายการที่สามนะครับจะเป็นเหรียญนะครับของ หลวงปู่ทิมนะครับที่ระลึกครบแปดรอบนะครับเป็นเหรียญ หน้าปกนะครับลมดำนะพี่นะด้านหลังเนี่ยเขียนว่าหลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ นี่แล้วดูเส้นสายรายยันนะครับ เหรียญสวยนะครับลมดำเดิมๆนะพี่นะนานๆ เราจะเจอสักหนึ่งเหรียญนะครับนานๆนะครับ แล้วดูนะครับมี ต่อโค้ดได้ไหมนะเนี่ยมีต่อโค้ดดูโค้ดนะครับเห็นไหม คมชัดแจ๋วชัดเจนเลยพี่ แบบนี้แบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เอาไป สี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาทนะ อ่านี่นะครับพิเศษนะครับพี่สี่ร้อยบาทสวยๆนะครับเหรียญนี้ ต่อมานะครับต่อมารายการที่สี่นะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับวัดสวนขันนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับเป็นพระหล่อโบราณบอกกันตามตรงนะพี่นะเนี่ยดูนะครับ เลี่ยมเก่าๆเดิมๆนะครับ อ่าแล้วดูนี่เห็นไหมมีผิวน้ำทองด้วยนะครับตามซอก สวยๆนะครับองค์พระเนี่ย เป็นพระเทหล่อนะครับ หล่อช่อนะพี่นะ นี่นะครับเทชนวนมวลสารนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ สวยงามมากนะครับองค์นี้ก็สุดยอดนะครับ เก่าๆสวยๆเนื้อหาเข้มขังเข้มขังแบบนี้นะครับแบ่งปันสี่ร้อยบาทนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับขอสี่ร้อยบาทนะครับ สวยงามชัดเจนนะพี่นะองค์นี้ สวยงามชัดเจนนะนี่มียันใต้ไอ้ใต้ฐานเป็นตัวอุนะครับ นี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ รายการที่สี่นะครับรายการที่สี่ ต่อมานะครับรายการที่ห้านะครับผม รายการที่ห้าเนี่ยจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับหล่อโบราณนะครับอันนี้สายวัดสุทัศน์เลยนะครับพี่ครับสายวัดสุทัศน์เลยพี่เก่าๆแบบนี้นะครับ นี่เก่าๆแบบนี้นะครับ เอาไป สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม ดูกระแสโลหะนะครับคราบ ความเก่าต่างๆนะครับชัดเจนมากองค์นี้พระสวยนะครับแล้วก็สภาพผ่านการใช้มาบ้าง นะครับแต่เก่าแน่นอนนะพี่นะเก่าแน่นอน นี่นะครับดูทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่ตรงไหนไม่ชัดขอรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี่นะพี่นะนี่สวยๆแบบนี้ สี่ร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี รายการที่ห้านะครับขอสี่ร้อย ต่อมารายการที่หกนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้วัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะ สวยเก่าๆนะครับมีกระเทาะบริเวณด้านมุมขวาบนนะครับ นี่นะพี่นะแต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยพี่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นเนื้อในนะครับขององค์พระนะครับว่าเนื้อในจริงๆเนี่ยเก่าแกร่งแค่ไหนนะครับเห็นไหม เนื้อหนึกๆแบบนี้นะครับสวยงามแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะ พิมพ์ใหญ่ สวยงามมากนะพี่น้องนี้ สวยงามมากแล้วดูเนื้อในพี่ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์นะครับนี่ เห็นไหมดูมวลสารนะครับความหนึกความ จัดนะครับของเนื้อนะพี่นะเห็นไหมนี่เดิมๆแบบนี้เลยพี่ ดูนะครับสวยนะครับพี่สวยนะครับ นี่ดินกระพงดินกำแพงมีให้เห็นชัดเจนหมดนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท รายการที่หกนะครับ ต่อมานะครับ เอฟ ซี รายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ด จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเหรียญนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญ เจ้า ไอ้ครูบาเจ้าเกษมเขมโกนะครับรุ่นหน่วยรบนะครับ จังหวัดลำปางนะนะปี สองพันห้าร้อย สามสิบหก นะครับ วันพญาวันนะครับ เอฟ ซี เหรียญลมดำนะครับ ได้มาหนึ่งเหรียญนะพี่นะได้มาหนึ่งเหรียญ นี่ดูง่ายๆนะครับเหรียญดูง่ายๆนะครับเห็นไหม ต่อโค้ดนะครับเป็นรูปกงจักรแบบว่า ชัดเจนเลยนะครับชัดเจนเลย ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้ พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ แบ่งปันให้พี่พี่ เอฟ ซี นะครับนี่ เอาไป สามร้อยห้าสิบครับผมองค์นี้สามร้อยห้าสิบครับผม รายการที่เจ็ดเนาะ ต่อมานะครับรายการที่แปด อ่ารายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญเอ่อ พระพรหมสีหน้าเนื้อทองแดงแบบนี้ปีเถาะสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ อ่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะผมนึกไม่ออกเหมือนกันพี่ เห็นไหมเส้นสายอ่าการปิ๊มไอการปั๊มนะครับ คมๆแบบนี้เหรียญแดงๆแบบนี้นะครับ แบ่งปันให้พิเศษนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทเนี่ยได้เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ไว้เช่าไว้ศึกษาดูเนื้อดูพิมพ์ดูความคมได้นะครับ นี่นะพี่นะ สี่ร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ครับสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ พระพรหมนะครับสำหรับเหรียญพระพรหมนะครับพี่รายการที่แปดนะครับ รายการที่แปด ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นเหรียญหัวแหวนนะพี่นะหลวงปู่ทวดนะครับกระไหลทองปีศูนย์หกนะครับ อ่าเขาเรียกว่าเหรียญ เหรียญหัวแหวนนะครับนี่เห็นไหมหลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญเปียกทองนะครับกระไหลทองประมาณนั้นนะครับ สวยงามชัดเจนดีแบบนี้เอาไป สามร้อยห้าสิบครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่องค์นี้สวยๆชัดเจนดีพี่ เห็นไหมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่เก้านะครับผมรายการที่เก้า ต่อมา รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเนี่ยจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์เอ่อประมาณหกไอ้แปดเหลี่ยมแบบนี้พี่ แล้วเป็นเหมือนหน้ากากนะครับติดอยู่นะพี่นะด้านหลังมีรอยจานเก่าๆนะครับ อ่าเป็นจานยันผู้ซ้อนแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับพี่ สวยงามเดิมๆดีนะพี่นะองค์นี้ห่วงเชื่อมด้วยนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพชัดเจนนะพี่นะ นี่นะครับดูยันนะครับดูยัน เห็นไหมพี่ยันคมๆเดิมๆเลยพี่ สวยงามแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญแปดเหลี่ยมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแบ่งปันให้เช่านะครับพี่แบ่งปันให้เช่า เอาห้าร้อยบาทนะครับเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยงามนะครับสวยงาม รายการที่สิบนะครับผมรายการที่สิบ <coughs> ต่อมานะครับรายการที่ สิบเอ็ดนะครับจะเป็นเหรียญหล่อนะครับพิมพ์พระพุทธเนื้อเมฆพัดนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสายหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ดูเลยนะครับเดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้ ผิวพรรณเก่าๆหล่อโบราณนะครับเนื้อเมฆพัด แบ่งปันนะครับองค์นี้ สามร้อยห้าสิบแล้วกันเอาสามร้อยห้าสิบแล้วกัน สวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมพี่ เดิมๆนะพี่นะอ่าสามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สิบเอ็ด ต่อมารายการที่สิบสองนะครับ เป็นตะกรุดเก่านะครับพี่ๆครับตะกรุดเก่าเนื้อเงินนะครับหลวงปู่ภูท่าล่อนะครับ นี่ ดูความเก่านะพี่นะเห็นไหมดูลักดูเชือกดิพี่แล้วดูรอยจานนะครับเห็นไหม มีรอยจานแบบนี้นะพี่เก่านะครับแบบนี้เก่าเลยนะพี่นะ แบบนี้เก่ามากนะเป็นเนื้อเงินนะครับตะกรุดหลวงปู่ภูท่าร่อนะครับจังหวัดพิจิตรนะพี่นะอ่าใครอยู่พิจิตรเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักนะครับหลวงปู่ภูท่านเป็นเกจิยุคเก่านะครับ นี่นะพี่นะดูนะครับเห็นไหมดูเชือกดูลักดูความเก่านะดอกนี้เนี่ยประมาณนิ้วครึ่งนะครับประมาณนิ้วครึ่งแล้วเป็นเนื้อเงินมีรอยจานแบบว่าคมชัดแบบนี้นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท รายการที่สิบสองนะครับรายการที่สิบสองขอสี่ร้อย <coughs> ต่อมา รายการที่ สิบสามนะครับ สิบสามจะเป็นรูปหล่อหัวไม้ขีดนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนเลยครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ องค์นี้เป็นหล่อโบราณปีศูนย์ห้านะครับ ดูกระแสโลหะการหล่อนะครับเห็นไหม เดิมๆผิวไฟแดงๆแบบนี้นะพี่นะเอาไป สามร้อยห้าสิบพี่ นี่นะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับรูปหล่อหัวไม่ขีดนะครับหลวงพ่อทบสายเหนียวเลยพี่แห่งเมืองมะขามหวานนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆ ชัดเจนอีกหนึ่งรายการนะครับ สามห้าศูนย์นะครับสามห้าศูนย์ รายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่ จะเป็นเนี่ยพระสังกัจจายนะพี่นะเป็นพระสังกัจจายสององค์ เหมือนว่าจะเป็นพระในกรุงเทพนะพี่นะ เนี่ยคู่นี้เอาไปสี่ร้อยบาท นะครับ คู่นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ เห็นไหม เป็นเนื้อผงนะครับพิมพ์พระสังกัจจายผมไม่ทราบว่าเป็น ของเกจิท่านไหนนะแต่ ที่ดูข้อมูลเมื่อเช้าเนี่ยที่ผมได้มานะ เป็นในกรุงเทพนะครับเป็นในกรุงเทพแล้วเกจิดังๆเนี่ยร่วมปลุกเสกด้วยนะแต่ผมจำไม่ได้เลยพี่ ผมจำไม่ได้นะว่าออกวัดไหนนะครับ เนี่ยสององค์นะด้านใต้ฐานเป็นแบบนี้นะพี่นะ เป็นวัดเดียวกันนะเนี่ยเป็นรอยการกดรอยลายนิ้วมือนะครับกดเข้าไปที่ แม่พิมพ์นะครับกดเข้าไปที่แม่พิมพ์ สวยงามเดิมๆแบบนี้นะครับคู่นี้สี่ร้อยบาทนะพระสังกัจจายนะครับ พระสังกัจจายสวยๆแบบนี้เผื่อใครอยากได้นะครับใครชอบนะครับ นี่อยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมานะพี่นะรายการที่ สิบห้านะครับสิบห้าจะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญหล่อนะครับเนื้อตะกั่วหลังยันใบพัดนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพี่ครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนื้อตะกั่วนะครับ เก่ามากนะครับองค์นี้เก่ามาก เอาไปห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อหลังยันใบพัดนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่ ก็ราคาดีนะครับองค์นี้ราคาดีเลยนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เก่ากึกนะพี่นะเก่ากึกเลย นานๆเจอเนาะแบบนี้เนาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าจริงๆนะพี่นะเก่าจริงๆห้าร้อยบาทครับผมห้าร้อยบาทรายการที่สิบห้านะครับสิบห้า ต่อมานะครับรายการที่ <coughs> สิบหกนะครับเดี๋ยว สิบหกเดี๋ยวขอดูก่อนนะพี่นะพระเนี่ยเยอะนะครับไม่รู้จะเล่นเหรียญไหนก่อน นี่ สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ สองสี่หกหนึ่งแบบนี้นะพี่นะสองสี่หกหนึ่งแบบนี้ แล้วดูเหรียญนะครับ สวย ยันคมชัดเจนนะพี่นะได้มาเดิมๆเลยนะพี่นะได้มาเดิมๆเลยครับ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหม ค่อยๆให้ดูหมดนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่แบบนี้เลย เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ย ชอบจริงๆแล้วแบบว่าอยากดู มุมไหนนะครับแล้ว มันช้ามันไวยังไงบอกกันได้นะครับมันช้ามันไวบอกกันได้ นี่นะพี่นะ สวยงามดีนะพี่นะสวยงามดีเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท รายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดนะพี่ดูดิเป็นเหรียญหล่อพระ เอ่อพระลีลานะครับที่แบบว่า ผมบอกได้เลยนะ แท้นะครับ แท้นะครับพี่แบบเนี้ยดูง่ายๆด้วยครับ ดูง่ายๆด้วยครับแต่จะเป็นออกที่ไหนเท่านั้นเองนะครับแต่พระเนี่ยหล่อโบราณแบบเนี้ยยังไงก็แท้นะครับ ใครดูไม่แท้เลิกเล่นพระเลยนะครับอันนี้สาระเลยพี่ ใครดูองค์นี้ไม่แท้นะครับผมแนะนำ เลิกพี่ เออผมบอกเนี่ยอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่เห็นไหม เนี่ยเก่าเก็บเดิมๆนะครับชัดเจนดีอีกหนึ่งรายการนะครับอันนี้ไม่รู้จะชัดเจนไปถึงไหนแล้วพี่ เอาห้าร้อยบาทพี่เหรียญหล่อพระลีลานะครับเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมพี่ เนี่ยเอาห้าร้อยบาทแบบนี้พี่ห้าร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ด ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับ สิบแปดเนี่ยจะเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับพี่หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับองค์นี้ก็เป็นหลังยันหลังยันเขาเรียกว่าหลังยันตรีนะครับเนื้อใบลานเก่าเก็บ นะครับเนื้อใบลานเก่าเก็บแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ขอแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ครับองค์นี้เอาไป สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับนี่ดูรอยลายนิ้วมือใบหูนะครับเนื้อหาสาระเก่าๆเดิมๆนะครับ เนื้อหาสาระเก่าๆเดิมๆนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบแปดนะครับสิบแปด ต่อมารายการที่สิบเก้าจะเป็นเหรียญพระหน้าปกนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้เนี่ยจะออกเป็นเนื้อผงยานะครับจะออกเป็นเนื้อผงยา เอาสามร้อยห้าสิบพี่ องค์นี้สามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วดูเนื้อหาก่อนนี่นะครับ ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับ สวยๆแบบนี้พี่ นี่นะครับ ก็แบ่งปันนะพี่นะแบ่งปันเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับผมสามร้อยห้าสิบบาท รายการที่สิบเก้า ต่อมารายการสุดท้ายนะพี่นะรายการสุดท้าย รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลน เหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทเนื้อทองแดงนะครับห่วงเชื่อมขอบข้างกระบอกแบบนี้นะครับ นี่นะพี่นะ เดิมๆนะครับห่วงเชื่อมแบบนี้นะพี่นะ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบๆนะครับ นี่เดิมๆแบบนี้เลยพี่เดิมๆแบบนี้ แบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับสำหรับวันนี้ก็พอได้นะครับยามเย็นนะพี่นะยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ